คิดดูฮะมันกี่ปีล่ะ นะฮะแล้วก็เรียนหนังสือเนี่ยเขาไม่ได้เรียนแบบบ้าบอคอแตกแบบบ้านเรานะครับ แล้วโรงเรียนมัธยมญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะให้เรานึกถึงการ์ตูนเรื่องกัปตันซึบาสะแล้วกันนะครับแฟนบอลของเขาอ่ะไม่ต่างกับหมอนทองวิทยาเลยนะฮะเป็นล้านคนนะครับที่ดูอะครับถ้าอยากจะเลี้ยงเนี่ยอยากจะจินตนาการนะคุณเลี้ยงไปเลยไม่มีใครว่าคุณนะครับแต่อย่าโยนแบบ มั่วๆแบบมองโกเลียอย่างเงี้ยไม่เอานะฮะความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายเราคือ เหรียญทองซีเกมเท่านั้นทีมชาติญี่ปุ่นเอาชนะบราซิลไป สามสอง นะครับ มันคือสารตั้งต้นที่สมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยเขาวางรากฐานตั้งแต่เยาวชน เป็นแบบโครงสร้างเขามองตั้งแต่สิบถึงยี่สิบปีไม่ใช่แบบปีต่อปีแบบบ้านเราไม่ใช่ นะครับ เจ เอฟ เอ Academy ของญี่ปุ่นเนี่ยมีหลายแห่ง มีทั้งฟุกุชิมะชิมิสุทำหน้าที่ปั้นเด็กเยาวชนนะครับตั้งแต่แปดขวบ ไปจนถึงสิบแปดปีโน่น คิดดูฮะมันกี่ปีล่ะ นะฮะแล้วก็เรียนหนังสือเนี่ยเขาไม่ได้เรียนแบบบ้าบอคอแตกแบบบ้านเรานะครับ เขาไม่ได้เรียนแบบ หกเจ็ด ชั่วโมงเอาเป็นเอาตายแบบบ้านเรา นะฮะเขาแบ่งเวลาเรียนเพียงแค่สองชั่วโมงสามชั่วโมงที่เหลือซ้อมฟุตบอลครับ เพราะเขามีแนวคิดที่สำคัญมากคือการเน้นพื้นฐานของบอลเด็กให้แน่นไว้ก่อนฝึกซ้ำๆซากๆทำแบบอย่างมีคุณภาพด้วยนะครับ สร้างวินัยสร้างระเบียบตั้งแต่เด็กให้คิดเองเป็นนะ individual ต้องสำคัญ ไม่เน้นผลการแข่งขันในระดับเด็กเล็กแต่เน้นการเล่นให้สนุกสนานครับญี่ปุ่นเขามีแนวคิดที่แบบสุดยอดมากครับแล้วโรงเรียนมัธยมญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะให้เรานึกถึง การ์ตูนเรื่องกัปตันซึบาสะแล้วกันนะครับแฟนบอลของเขาอ่ะไม่ต่างกับหมอนทองวิทยาเลยนะฮะเป็นล้านคนนะครับที่ดูอะครับฟุตบอลโรงเรียนอ่ะ แล้วของเขาเนี่ยไม่ได้เล่นบอลเจ็ดสีแบบบ้านเราเขาเล่นบอลสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดตั้งแต่แปดขวบ นะ เข้มข้นมากซ้อมกันแบบ สามสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ญี่ปุ่นเนี่ยวินัยสูงมากเลย นะโรงเรียนดังๆเช่นโยโกฮาม่าฟูโตซึนะครับคันไซไดอิจิคาชิมะกาโกเอ็นที่ ผู้รักษาประตู ยู สิบเจ็ด บ้านเรานะฮะไปฝึกอยู่ที่นั่นชื่อชื่อน้องอะไรนะ ผมจำไม่ได้นะครับ ที่เล่น ยู สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับใครใครจำได้ช่วยเมมบอกผมดีแล้วกันนะฮะแล้วเขาวางโครงสร้างเลยว่าสโมสรในเจลีก ทุกทีมเนี่ยต้องมีทีม ยู สิบสอง ทีม ยู สิบห้า ยู สิบแปด และโปรแกรมฝึกเยาวชนเนี่ยเป็นภาคบังคับทั้งหมด นะครับสโมสรเนี่ยจะลงทุนหนักมากกับโค้ชกับวิทยาศาสตร์การกีฬากับเด็ก ผ่านระบบที่มีโอกาสขึ้นไปสู่ทีมชาติชุดใหญ่ นะเหมือนในยุโรปเลยครับ นี่แหละฮะ ตัวอย่างเช่นคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับที่เจชนาทิพย์เคยอยู่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ธีราทรบุญมาทันเคยไปคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นกัมบะโอซาก้าคาชิมะแอนเลอร์ ทีมเหล่านี้เขาเน้นหนักเรื่องสโมสรในเรื่องเยาวชนเป็นอย่างมากเลย นะฮะ แล้วโค้ชของเขาเนี่ยมีวินัยสูงมากไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่มาซ้อมตรงเวลาเก็บอุปกรณ์เองตัดหญ้าเองให้ความเคารพเพื่อนร่วมทีมและคู่แข่งโฟกัสพัฒนาตัวเองนะครับไม่ใช่มุ่งแต่การเอาชนะ โอ้โห บอลเด็กของเขาเนี่ยถือว่าจริงจังมากเลยนะฮะ แล้วผู้ปกครองของเขาเนี่ยนะครับไม่มีว่าจะต้องไปสั่งเด็กเองเล่นเองเออเอง นะครับเขาปล่อยให้โค้ชสอน นี่แหละครับ ที่เขาล้ำหน้ากว่าเรามาก ทัวร์นาเมนต์ของเขาเนี่ย บอลเด็กเนี่ยนะครับ มีตั้งแต่ ยู แปด ไปเลยนะครับไปจนถึง ยู สิบแปด เห็นไหมครับว่าผมเน้นมาตลอดว่ามันต้องเน้นหนักที่ ยู แปด ความ พื้นฐานทักษะ เลี้ยงส่งมงยิงเดาะมันต้องแน่นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วมามาสร้างตอน ยู สิบเจ็ด เนี่ยมันไม่ทันแล้วมันแก่เกินไปนะฮะคุณผู้ชมนี่แหละครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมบอกมาเนี่ยนะครับเราต้องก๊อปปี้ญี่ปุ่นให้ได้นะครับ ให้ได้ของเขาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะ นะเอาวินัยของเขามาเอาการฝึกซ้อมแบบซ้ำซากคิดทำคิดคิดแล้วคิดอีกทำแล้วทำอีกอ่ะ แบบนี้ เราถึงจะเทียบเคียงฟุตบอลโลก นะฮะถ้าเรายังซ้อมกันเองเล่นกันเองแบบเนี้ย โอกาสเกิดเนี่ยยากเราก็จะวนอ่างอยู่ในในอาเซียนแหละไม่ไปไหนมาไหนหรอกครับมาต่อกันที่ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ของเราครับประเดิมนัดแรกในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเพื่อที่เอาหนึ่งทีมนะครับผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเหมือนปีที่แล้วครับปรากฏว่าเด็กไทยเราเล่นดีครับถล่มเอาชนะมองโกเลียไปเนี่ยขาดลอยเลย สี่ศูนย์ นะครับแต่รูปเกมที่เห็นเนี่ยครับขออย่างเดียวครับอย่าโยนเลยนะครับโยนสเปซสปาเนี่ยวัดดวงเนี่ยบอลมันโบราณมากนะครับให้น้องๆเนี่ยเล่นบอลกับพื้นนะครับถ้าอยากจะเลี้ยงเนี่ยอยากจะจินตนาการนะคุณเลี้ยงไปเลยไม่มีใครว่าคุณนะครับแต่อย่าโยนแบบ มั่วๆแบบมองโกเลียอย่างเงี้ยไม่เอานะฮะ ถ้าเจอญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยแล้วไปโยนแบบมั่วๆอย่างเงี้ยนะครับ เราจะแพ้เขาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามลูกแน่นอนนะครับแล้วเราถ้าผ่านเข้ารอบสุดท้ายเนี่ยแล้วเราไปโยนแบบนั้นอีกนะครับโอกาสที่เราจะตกรอบเนี่ยสูงมากเลยนะครับฉะนั้นเราเล่นบอลกับพื้นเท้าสู่เท้าดีที่สุดอยากเลี้ยงเลี้ยงนะครับเลี้ยงไปถึงไปถึงสุดเส้นหลังอ่ะไปถึงจุดโฟกัสก่อนแล้วค่อย cut back กลับมา ครับแล้วให้เพื่อนแล้ว tap in แล้วก็ยิงประตูเข้าไปแบบเนี้ย โอกาสที่น้องมันจะเติบโตไปสู่ฟุตบอลอาชีพแบบมันมีอนาคตมากกว่าโยนแบบมั่วๆนะครับไม่เอานะครับผม ส่วนผู้เล่นคนนี้น่าจับตามองที่สุดนะครับคือหมายเลขสิบครับ ชื่อพลพิทักษ์รุ่งเรืองนะฮะโอ้โหแกทั้งยิงเองทั้งลากทั้งเลี้ยงทั้ง ช่วยเกมรับทั้งวิ่งเข้าไปตัดบอลนะครับทำได้แบบครบเครื่องมากนะฮะถ้าน้องเนี่ยรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะครับพัฒนาร่างกายให้มันบึกบึนขึ้น นะฮะ คุณจะมีโอกาสขึ้นสู่ทีมบุรีรัมย์ชุดใหญ่อย่างแน่นอน คุณจะเป็นสุพนัทเหมือนตาสองอย่างแน่นอนเลยครับเห็นแววละ ส่วนที่ติดติงอีกเรื่องหนึ่งคือปีกด้านขวาของเรานะครับที่ชื่อว่าพิชยะวุฒิชัยหมายเลขสิบแปดนะครับน้องเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงดีนะนะครับเลี้ยงกินตัวได้ดีแต่ ผมเห็นเมื่อวานเนี่ยส่งคืนหลังเนี่ย นะเห็นอยู่สี่ห้าลูกอะนะฮะ มันไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับถ้าโค้ชต่างชาติเห็นเนี่ยเขาเขาจะติจริงเลยนะครับ นะ มันมันไม่ค่อย work นะครับในบอลสมัยใหม่น้องได้บอลนะครับเลี้ยงไปเลยแบบให้ดูอย่างโรแบร์ปีแรสอะโรแบร์ปีแรสของอาร์เซนอลน่ะเขาได้บอลเนี่ยเขาเลี้ยงอย่างเดียวเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเข้าไปถึงโกลอะนะครับถ้ายิงได้ก็ยิงเลยจบเลยนะครับอย่าส่งนะครับ ฉะนั้นเนี่ย นัดหน้าเนี่ยครับน้องนะครับอย่าส่งบอลคืนหลังหรือถ้าส่งบอลคืนหลังอ่ะให้มันน้อยกว่านี้นะครับให้น้อยลงกว่านี้จังหวะนะนะฮะเพราะ transition ไปแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องไปจบที่ประตูเลยนะครับอย่าส่งคืนหลังถ้าส่งคืนหลังเนี่ย timing ทุกทุกอย่างมันหายไปหมดเลยนะฮะอันนี้ฝากไว้คิดแล้วกันนะครับปิดท้ายกันที่ทีมชาติไทยชุดซีเกมนะครับโดยโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล ก็พาลูกทีมเนี่ยซ้อมหนักเลยแต่ว่านักเตะเนี่ยอาจจะยังมาไม่ครบนะครับในการซ้อม ที่แคมป์นี้ แกก็กล่าวนะครับว่าจริงๆด้วยความจำเป็นของสโมสรเนี่ยก็พยายามเน้นเรื่องของความฟิตนะครับกับนักเตะเพราะเชื่อว่าหลายคนที่อยู่มาหลายแคมป์แล้วเนี่ยนะฮะแท็กติกก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วทุกคนก็เคยเข้าแคมป์มาก่อน ตอนนี้ก็ต้องรักษาสภาพร่างกายของทุกคนให้ดีนะครับคิดว่า เราพยายามสื่อสารกับสโมสรว่าฟิตเนสของทีมชาติ ต้องคุยกับสโมสรให้รู้เรื่องต้องเน้นต้องฟิตต้องถึง รวมถึงแพทย์และนักกายภาพบำบัดนะครับต้องดูแลนักเตะอย่างใกล้ชิดเลยไม่คลาดสายตาเลยก็ว่าได้ พยายามติดตามน้องทุกคนที่กลับไปซ้อมกับสโมสรครับส่วนวิชั่นอินทรามที่เล่นให้กับกรุงเทพคริสเตียนในฟุตบอลจตุรมิตรนะครับผมเห็นฟอร์มแล้วเล่นดีนะครับแต่อาจจะเลี้ยงเยอะไปหน่อยนะครับเลี้ยงเยอะไปหน่อยทำให้ทีมเวิร์กเนี่ยมันค่อนข้างจะ ไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่นะครับถ้าเล่นเลี้ยงเลี้ยงได้เลี้ยงแต่ว่าให้มีทีมเวิร์กด้วยก็จะดีมากนะครับแต่สุดท้ายก็แพ้เทพศิรินทร์ไป สองศูนย์ นะครับก็ได้รองแชมป์ไปไม่เป็นไรกลับมาเข้าแคมป์ครั้งนี้โค้ชวังนะครับก็เห็นว่าน้องเนี่ยมีความสามารถต่อยอดไปได้นะครับในซีเกมครั้งนี้อย่างแน่นอน เชื่อว่าศักยภาพของน้องเองก็พร้อมที่จะสอดแทรกในการเล่นที่ซีเกมถึงแม้จะอายุเพียง สิบแปด ปีนะครับความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายเราคือเหรียญทองซีเกมเท่านั้นพยายามทำให้พร้อมที่สุดพยายามจะวางแผนพยายามติดตามน้องอย่างใกล้ชิดในเรื่องของการซ้อมกับสโมสรและผลงานนะครับโอ้เป็นกำลังใจครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับตี๋เชียร์บอล